แหวกข้างในนะมันจะเป็นชิ้นๆเนี่ยทุกคนแบบ
อืมชอบสุด
จินจ้า
จ้าจริง
วันนี้วันเด็กพูดถึงวันเด็กเร็ว
อะไรวะทำไมถามชอบโชว์ตอนเด็ก
นะตอนเด็กมันใหญ่ไง ไม่มีใครไม่รู้จัก
ไปหยิบมาไปหยิบมา
บอล บอลไม่หล่อตรงไหนทุกคนหล่อไหมหล่อกดหนึ่ง
เฮ้ยไปหยิบมา
บอล
อย่าลืมซับในอย่าลืมซับมันอย่าลืมซับตะไคร้อย่าลืมกด subscribe ถูกแล้วให้ถึง1 ล้าน sub สวัสดีค่ะทุกคนพบกับรายการเช้านี้แม่ทำอะไรอุ๊ยแม่มาพอดี มามาพอดีเลย EP นั้นนี้นะคะให้ชื่อว่าเช้านี้แม่ซื้ออะไร ให้เรากินตึ้งตึ้งตึ้งโต๊ะ นี่บอกให้ช่วงนี้นะสิ่งที่พกติดตัวตลอดเลยคือเจลแอลกอฮอล์เราไม่ได้พกธรรมดานะมาขอรู้ตัวอย่างหน่อยนี่
นี่เวลาไปไหนนะอย่างนี้เลยถืออย่างนี้แล้วเดินอย่างนี้เลยแล้วเดิน
ไม่ได้พกเป็นแบบอันเล็กๆแล้วนะเดี๋ยวนี้เพราะว่าบ้านเราเนี่ยพื้นที่สีแดงว้าวแม่ซื้ออะไร
A&W
ว้าวว้าวว้าวโอ้ยรำคาญ
กินเลย
นี่แม่ซื้อเบอร์เกอร์คิงมาใช่ชื่อตอนว่าเช้านี้แม่ซื้ออะไรโอ้คนถามว่าเฮ้ยแล้วจะมาถ่ายทำไมเนี่ยแม่ซื้อ
แม่ซื้อค่ะแม่ทำด้วยใจแม่ซื้อ
โบเอาซอสบาร์บีคิวมาเจ๊ป่ะเนี่ย
เจ๊เป็นคนต้องกินซอสบาร์บีคิวอะฮะกินซอสบาร์บีคิวป่ะ
I'm forget เลย
hash brown อร่อยมาก
กินแค่นี้พอช่วงนี้
บิวเดี๋ยวนี้บิวอะติดกิน hash brown ไม่ชอบกินเฟรนช์ฟราย
ชอบสุด
ถ้ามี
มันอยู่ในขยะ
เฮ้ยบิวเอา
มันยังไม่ได้แกะอยู่ตรงไหนไปเลย
A few moments later.
โอ้โหทุกคนมันได้รับชัยชนะชัยชนะก็คือรสบาร์บีคิวนะทุกคนนี่ชอบมากสั่งเบอร์คิงอย่าลืมนะบิวไปกินเบอร์เกอร์กินอะไรแกก็ต้องกินซอสเนี้ยแบบต้องขอซอสบาร์บีคิวเขาอะรสชาติมันนัวมากอะ อร่อยอะบาร์บีคิว
มันจะแบบหวานๆเข้มข้นอะหอมไม่ไหม้อะ
ที่เบอร์เกอร์คิงมีเมนูวีแกนด้วยนะมันก็จะแบบว่าแฮมเบอร์เกอร์มังสวิรัติจิ้มกับซอสบาร์บีคิวอร่อยมาก หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยวันนี้พี่บิวแต่งตัวอะไรนะคะถ้าใครดูอยู่นะคะให้เดากันเล่นๆว่าลุคนี้เนี่ยเรา inspire มาจากใคร
ติ๊กตัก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 
ไปดูใน TikTok บิว วราภรณ์ค่ะเมื่อคืนผมว่าตัวเองเป็นโควิดตื่นมาคิดว่าเป็นความจริงเหมือนมีคนเดินบอกว่าผลออกแล้วนะครับผลคุณเป็นโควิด
เพลงนี้คือแบบฮ่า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 ที่เป็นเสียงเด็กร้องใน TikTok อะ
ผลออกแล้วนะครับผลคุณเป็นโควิดผลคุณเป็นโควิดผลคุณเป็นโควิดประมาณนี้ ถ้าถามว่า hash brown กับเฟรนช์ฟรายเนี่ยต่างกันยังไงเนาะเฟรนช์ฟรายทุกคนรู้กันอยู่แล้วแต่ว่า hash brown เนี่ยมันจะเป็นมันฝรั่งที่แบบว่าแหวกข้างในนะมันจะเป็นชิ้นๆเนี่ยทุกคนแบบ
มันฝรั่งมาสับสับสับแล้วก็ทำเป็นก้อนๆแล้วทอดอะ
เริ่มเหลือเป็นสูตรลับของบิวในการที่บิวจะกินฟาสต์ฟู้ดอย่างมีความสุขก็คือบิวต้องกินโค้กซีโร่น้ำจิ้มบาร์บีคิวและ hash brown อร่อย จะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเราอยู่แต่บ้านนะคะทุกคนแล้วเราก็อินกับช่องพี่บีมากเลยแล้วก็อีพิกไทม์ดูจะรู้จักทุกคนไปแล้วอะรู้สึกแบบมันฮึกเหิมอะเป็นออฟฟิศหรรษามากๆอะช่วงนี้ติดช่องนี้มากแกล้งกันไปก็แกล้งกันมา
กินวอฟเฟิลกัน
จะบอกว่าตอนนี้อยู่บ้านอ้วนขึ้นมากทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยนะ
เวลาไม่ชอบอาคิดอาหารแล้วมันก็ทำจานใหญ่ๆแล้วก็ทำให้บิวไปกินข้าวต่างๆ
เนี่ยก่อนมากินเนี่ยก็ไปอักกาฮิบามาคลิปหนึ่งกินแล้วกินอีกกินจนอ้วนตอนนี้พูดตรงๆนะเอาแบบไม่อายนะหนัก 55.4 อะ
คือช่วงระหว่าง ตั้งแต่ไหปลาร้าขึ้นไปอะไม่อ้วนนะคะทุกคนแต่ออกแขนออกขาแล้วก็ออกก้นออกสะโพกนั่นแหละ
ออกทุกอย่างที่ไม่อยากให้เห็น ไม่ทำมาทำอันนี้นี่โอ้โหอร่อยมากเดี๋ยวให้ดูเป็นยังไงมาขอหน่อย
ในตำนาน
อันนี้เดี๋ยวเก็บไปกินหลายวันได้นะทุกคนแช่เย็นไว้ก็คืออันเนี้ยเป็นสูตรของที่บ้านกินตั้งแต่เด็กๆถ้าเกิดใครที่เคยกินเมนูนี้นะคอมเมนต์ไว้นะอันเนี้ยแม่ทำจริง
ทำไม่เป็นนะแต่ว่าเคยเห็นแม่ทำก็คือใส่น้ำใช่ไหมต้มก่อนแล้วเอาไปสับๆก็คือจะบอกว่าสูตรนี้เนี่ยทำนานมากเป็นชั่วโมงเลยใช่ไหมเพราะว่าต้องทำให้มันเละทุกคนแบบสับๆๆๆไปด้วย
เป็นดอกกระหล่ำนะทุกคนแล้วก็ผัดกับซีอิ๊วหรือน้ำปลานะมะ
น้ำปลามันหอม
ใส่น้ำปลาเพราะมันหอมแล้วไปกินกับข้าวสวยร้อนๆคือแบบอร่อยมากทุกคนลองไปทำตามนะกินเนี่ยกินได้ทุกวัยเลยนะแบบบีบีก็ชอบกินใช่ไหมมะแล้วเมื่อวานนะแม่ทำอันเล็กแย่งกันกินทั้งบ้านเลยงงพอทำเยอะๆไม่ค่อยมีใครแย่งกันหรอก
ใครอยากได้สูตรนะคอมเมนต์มาเพราะว่าสูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรในตำนานกินกับข้าวต้มข้าวสวยกินเปล่าๆอร่อยหมด
บอกเลยว่าบ้านเราอ่ะไม่อ้วนยังไงไหววะ
ออกไปข้างนอกก็ของกินเข้ามาข้างในก็ของกินจะนอนก็ของกินสั่งแก๊สมากิน
เมื่อกี้มาทำเมนูอันนี้มาม่าไข่กุ้งเดี๋ยวเอามากินกับเนี่ยดอกกระหล่ำของแม่นะทุกคนชื่อตอนว่าไม่เช้านี้แม่ซื้อละเช้านี้ดอกกระหล่ำสับ1 ชั่วโมง
บุ๊กกินหมดแล้ว
ฮะ
บุ๊กกินหมดแล้ว
พี่บุ๊กท้องเหรอกินเก่งจัง
อีกคนนึงนะ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
มีคนนึงเหรอ
บีน่าบีน่าไง
แปลว่าอะไร
บีบีบีน่าไง
แล้วผู้ชายจะให้ชื่อบีน่าเหรอ
บานาน่าไงกล้วยไง
หน้าโบ๊ท
มาถึงอะไรกล้วยอยู่ตรงไหน
กล้วยอยู่ตรงระหว่างขา
แล้วถ้ามีอีกคนนึงก็ชื่อซาวิน่า
จะบอกว่าดอกกระหล่ำของแม่เป็นดอกกระหล่ำที่ไม่มีในประเทศไทยนะ
ทำไมเขาถึงเรียกว่า
มากินแต่ไอติม
ผัดจนเละขนาดนี้ใช้เวลาชั่วโมงกว่าถึงจะได้กระหล่ำแบบนี้
ลูกอยากกินแม่ม้าก็ต้องไปซื้อมาให้
แม่มานะครับ
กินตอนเช้านี่ใครไม่เคยดูดอกกระหล่ำเป็นอย่างนี้ใหญ่เท่าหน้ากูเลยทุกคน
จากกระหล่ำแบบนี้กลายเป็นกระหล่ำแบบนี้ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งโดยผู้หญิงคนนี้
สุดยอดมาก
ลูกชอบทาน
วันนี้วันเด็กพูดถึงวันเด็กบิว
วีรกรรมตอนเด็กอ่ะเคยเล่าไปยังไงที่มันตกไอเนี่ยโต๊ะสนุกอ่ะ
โอ้ยยังมากี่รอบก็เล่า
มันมีอีกวีรกรรมหนึ่งเล่นไอเนี่ยทอยเส้นอ่ะ
เอาไม้แทงเข้าไปในปาก
ไม้เท้าอ่ะคล้ายๆไม้เท้านะ
ทุกคนนั่งดูอยู่ใช่ไหมเอาลิ้นดุนเข้าไป
เพดานอ่ะ
เพดานที่มันนิ่มๆอ่ะ
นั่นแหละไม้ทะลุเข้าไปในเพดาน
ทะลุเลยแบบโป๊ะเข้าไปเลย
เย็บสองชั้นส่วนวีรกรรมโบก็คือกำลังข้ามถนนหน้าบ้านอยู่มอไซค์เพื่อนเฮียเป็นคนขับเอง
จริงจ้า
จำไม่ได้ขับมาอย่างเร็วเลยแม่ไอโบกำลังเดินข้ามไปชนกระเด็นเลยครับตอนนั้นยังเป็นตัวกลมๆเล็กๆอยู่เลยปึ๊กกิ้งกับปุ๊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 บเลย
จำไม่ได้เลยนะแล้วเป็นไรปะ
ร้องไห้เดียวไม่มีอะไรไม่มีแผลไม่มีอะไรเลย
จริงจ้า
จ้าจริง
จริงซะ
แล้ววีรกรรมเฮียเยอะกว่า
อย่าให้เล่า
ทะเลาะวิวาท
สูบบุหรี่เล่นยา
นี่มันใช่เรื่องที่ต้องพูดไหมเนี่ย
เอ้าเราทำหรือเปล่า
มันเป็นช่วงวัยรุ่นที่ต้องผ่านมา power pat ยังเป็นเลย
วีรกรรมที่บิวจำของอีบาสได้ก็คือตอนเด็กๆอ่ะเรียนโรงเรียนเดียวกับมันแล้วก็ผู้หญิงจีบมันเต็มเลยโหฮอตมากเด็กรอ
จริงๆทั้งโรงเรียนเลย
โต๊ะมันเป็นอย่างเงี้ย
ไม่หล่อตรงไหนทุกคนหล่อไหมหล่อกดหนึ่ง
รู้ป่ะว่าบิวไปเจอรูปมา
อย่ามาทำอย่างนี้
ที่บ้านคน
เด็กมันหล่อมากนะหน้ามันเรียวแบบไอ้รูปนั้นน่ะที่ยืนกันได้เลยคนเดี๋ยวบอกให้ดูไปหยิบมา
คือยืนหนึ่งในโรงเรียนอ่ะ
เขายืนคนเดียวปะ
ไม่มีใครรู้จักบาสบอลบาสบอลไม่หล่อตรงไหนทุกคนหล่อไหมหล่อกดหนึ่งบาสบอล
ไปเถอะ
A few moments later.
ดูปัจจุบันเนอะเอาจริง
ปัจจุบันทำไมปัจจุบันเหมือนพี่ปั๊บโอโต้ไง
เฮ้ยแต่ก่อนมันหล่อมากนะที่บ้านหน้ามันเรียวอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งนี้อะไรก็ไม่รู้
มาส่งให้บิวแล้ว
ใช่มารูปนี้แหละ
อ้าวอ้าว ใช่เลย
นี่ดูบิวกับเฮียบาส
เป็นไง
อ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้คนตัดดู เป็นไงน่ารักปะ
อันนี้น่ารักโอ้โหดูหัวมันไปไหนเนี่ย
อันนี้ทำอะไร
ทุกคนเดี๋ยวขึ้นรูปนี้นะ
อันนี้ซามูไร
นี่คือแบบหัวผมมันไปไหนอ่ะหายไปครึ่งกระบาลอ่ะ
เฮ้ยอย่าแม่บูลลี่คนเถอะอาม่าโกนอาม่าบอกว่ามันไม่ขึ้นก็เลยโกนให้ขึ้น
ดูแม่ดินี่คือแม่เรา เดี๋ยวโชว์ให้ดู
เฮ้ยไอโบมันก็เหมือนบีบีเลยเว้ย
เหมือนนี่ทุกคนเหมือนกัน
เฮ้ยเหมือนเป๊ะเลยอ่ะ
ไม่นี่ตอนเด็กเห็นป่ะหน้าเขาจะเรียวแบบเฮ้ยตอนเด็กๆน่ารักว่ะ
โบเงี้ยนะ
เฮ้ย
แม่นางปากเจอ
อุ้ย แดงแต่แดงแต่แดงแต่แดง
เฮ้ยผมมันเฮ้ยผมทรงเหมือนวันนี้เนี่ยเหมือนเลยอะ
ใจทำหนูไม่ได้ตั้งใจทำ
เอามาด้วยอ่ะ คือไม่ได้เลยแม่ต้องมา
เดี๋ยวจะให้ดูรูปนั้น
ถ้าพูดถึงอะไรเก่าๆเนี่ยเขาจะต้องมานะนี่
เฮ้ย
เซนเซอร์สูงด้วยเฮ้ย
ใครอยากเห็นจูบพยาบาลบ้าง
ผมไม่เล็กนะคะผมไม่เล็กนะคะ
อันนี้ทำไมรูปแรก
ช่างแอนในตำนาน
ไม่ต้องเซ็นเซอร์นะเห็นไปเลยโอ้ยนี่ไงรูปนี้ไง
โอ้ยเนี่ยแปะ
รูปพ่อเราเนี่ยที่อุ้มมีบาที่สวนสยามอ่ะจำได้ไปเล่นอะไรวะทำไมถังชอบโชว์ตอนเด็กอ่ะ
ต้นนี้มันใหญ่ไงต้นนี้มันใหญ่ไง
ตอนเด็กดูพี่มันพาไปเล่นดิ
ทุกอย่าง
ขับจักรยานกูเล้งแหวะว้าว โอ้
เป็นไง
คอลเลกชันเดียวกันตอนเด็กเล่นกับผู้ชายเยอะบิวกับฮิบาห่างกัน4 ปีนะ
แล้วบิวไอโบ
คอลเลกชัน
10
ฉันคือโตมากับฝุ่นโรงงาน
บ่อยเลยอ่ะไม่ได้สนใจเลย
โอ้โห
แต่แม่ทำงานอยู่ไง
ตอนเด็กมันหล่อแล้วมันน่ารักอ่ะ
ถ้าเจอคนเดี๋ยวกำลังคิดว่าถ้าเกิดว่าตอนป.1 แล้วเจอคนแบบนี้หล่อไหม
หล่อ
นี่มีรูปมาไม่ได้
ดิฉันตอนเด็กก็คือเล่นแต่อะไรมีเพื่อนผู้ชาย
สวยมากเลยรูปเนี้ย
อันนี้โดนจับถ่ายรูป
อันนี้คือสวยมากเลยนะหน้ามันแบบคือบีบีอ่ะ
อุ้ยนี่ไงบิวตอนบิวแขนหักอะตอนเด็กๆอะเนี่ย
ใช่อันนี้
เล่นกับหมานี่แต่ก่อนนี่อันนี้บิวน่าจะประมาณบีบีตอนนี้ป่ะ 2-3 ขวบอะ
ใช่
อยู่กับหมาอยู่กับอะไรอย่างเงี้ยตอน
สมัยเดียวกัน
ไม่มีหรอกประคบประหงมมาคำนั้นอะมีแต่เล่นกับดิน
แต่ลูกที่แปะรักที่สุดนี่คือคนนี้นะจะจูงมือทุกเช้าเลยไปใส่บาตรทำได้ปะ
โอ้ยรักที่สุดคนนี้
นี่ ไอ้นี่ไม่เฉย
คนนี้
เพราะว่าที่จำความได้เลยนะชอบจูงมือตอนเช้าทุกเช้าแล้วจะบอกว่า
ก็เขาจะไปใส่บาตร
แล้วจูงมือกันเดินสองคนเลยนะไปหน้าปากซอยไปกับอาม่า
จำไม่ได้เลย
แล้วนั่งอยู่งั้นประมาณชั่วโมงนึงรอพระ
ก็จะกอด
แล้วก็เอาลูกเอาโบมานั่งตักเนี่ยแล้วกอดอยู่เงี้ย
จำไม่ได้เลยอ่ะ
จำได้ไงยังวิ่งแต่
เฮียพูดจะร้องไห้
อุ้ยเอาเลยเฮีย
ได้สีนะได้สีนะคนไปตามช่องเยอะเลยนะถ้าร้องไห้อะ
ม้าแล้วทำไมม้าถึงคิดว่าบิวเนี่ยอ๋อแล้วทำไมม้าถึงคิดว่า
เรื่องอะไรมันเอาจริงเหรอมันร้องไห้จริงเหรอ
คิดถึงแปะ
เฮ้ย
ฮะ
จริง
อยากรู้ไหมล่ะ
นั่งกอดแล้วแปะไอโบอ่ะ
แล้วครับไม่ร้องไม่ร้อง เฮ้ยบาสไม่ร้อง
บาดยา
แล้วทำไมม้าถึงคิดว่าบิวเนี่ยอ๋อ
มันชอบเล่นละครนะ
อันนี้ก็คือได้ผู้หญิงผู้ชายครบแล้วแต่ว่าท้องโบอ่ะ
หมาบอกว่าดีใจมากที่มีลูกคนแรกเป็นผู้ชายจะได้ดูแลน้องๆได้
อย่าวนเข้าเรื่องให้แบบ
กูพูดมาพูดจริง
เมียมีอะไรในใจหรือเปล่า
ที่แปลว่ารักบิวอ่ะ
มันก็ไม่ก็รักเหมือนกันละลูกอ่ะแต่ว่าเขาผูกพันกับบิวเพราะว่าบิวออกมาเป็นผู้หญิงได้คู่เลยไงผู้ชายผู้หญิงแต่โบอ่ะเขาออกมาเขาตั้งเอาไว้ให้เป็นผู้ชายเขาไปพนันกับทุกคนเลยว่าถ้าเกิดออกมาเป็นผู้ชายกูเลี้ยงทั้งโรงงานเลยเลี้ยงลูกน้องอ่ะ
สรุปแล้ว
ไม่ต้องเสียตังค์ไง
แปะให้เป็นผู้ชายแต่ไอ้พวกนั้นทายเป็นให้เป็นผู้หญิงอ๋อถ้าทายผิดแล้วเลี้ยงไหม
ไม่ได้เลี้ยงเลยก็เป็นผู้หญิงไง
เข้าใจแล้วกัน
นะสรุปแต่รักทุกคน
แล้วรักใครมากกว่า
รักทุกคนเลย
รักทุกคนเลย
อุ้ยภาพนี้โอ้โหแล้วแปะมาอยู่ข้างมาเนาะ
อุ้ย
ได้ยอดซับ
ถ้าเกิดเฮียร้องไห้ไปซับช่องเฮียด้วยนะคะ
เฮ้ยหน้าเหมือนแม่เลยอะหน้าเหมือนม้ามากเลยอะม้าแล้วนี่ใครอะ
ก๊อปไหมสมัยนั้น
เบา
ไม่ก๊อปไหม
เฮ้ยทรงก๊อปไหมมากเลยลากใส่อะตรงนี้ทำไมถึงตัดตรงนี้
อ้าวสมัยนั้นใครไม่ตัดตรงนี้ก็เชยดิ
อุ้ยบิวก็ตัดได้ป่ะ
ใช่ไงก็เนี่ยทรงก็เลยเด็กแว้น
บิวเลยอันนี้โบป่ะอันนี้โบป่ะคนเนี้ย
อุ้ยอย่าโกง
บิวแต่งหน้าให้กงนี่บิวเป็นคนแต่งเองแต่งเป็นเปาวุ้นจิ้นจำได้ตอนเด็ก
ๆนี่
โบสนิทกับกงมาก
นี่ดูรูปนี้ดูรูปนี้สามพี่น้องเลย
น่ารัก
อุ้ยบีบีไอโบ
ก็เด็กทุกคนมันก็หน้าเหมือนกันแหละ
เฮ้ยกงน่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวเก็บรูปนี้ไปดีกว่า
เหมือนก็คือเหมือนไปดิ
ขอเพลงเพลงหนึ่งให้กับรูปใบนี้
ลงปัง
สังสังสังโลหงเหล่าสังสังสังมันเลยสังปาดปาด
โชว์ของโชว์ของอ่ะช่องอะไรบอกเขาไป
มาไม่รู้มาไม่รู้
ไม่โคตรเลยอะสมัยนี้
โคตรเลย
เดินที่ไหนไฟลุกที่นั่นน่ะ
ทำไม
ร้อน
ไม่ก็ตอนเด็กก็ประมาณนั้นนะ
เฮ้ยไม่เป่ายิงฉุบดิถ้าเกิดใครแพ้ต้องใส่วิกอันนี้
โอ้
นี่มันเด็กใช่ไหมเนี่ยมันเลยมาเล่น
เออใครแพ้ใส่วิก
แล้วก็เขียนหน้า
โอ้ยไม่เอาดิ
จะไม่เละเทะพออีกกว่าที่ผ่านมา
เอายิงฉุบ
อะไรเฮ้ยทำไมตีกันอย่างเงี้ย
ไม่ตบทุกคนไม่ใช่ไง ไม่ได้น่าเกลียดอยู่แล้วเนี่ย
โอ้ยต้องทาด้วยเหรอไม่ทาดิ
เอ้าเล่นกันน่ะเอ้า
ห้ามอ่ะโบจะจำไว้นะถ้าเกิดว่าเฮียทำแย่โบจำไว้
พี่ฝนว่าเลิกไปเล่าต่อ
เล่าต่อเล่าเรื่องอื่นเลย
โอ๊ยโอ๊ย
ไม่แล้วเลิกแล้ว
ไม่เอา
ตอนนั้นอ่ะ
ไม่ตอนนั้นอ่ะตอนเด็กๆ
โอ้น้อยออก
จำได้ป่ะที่ว่าไปเนี่ยธงชาติ
ทักธงชาติเป็นคนเขาเรียกว่าเป็นคนเชิญธงชาติ
โอ๊ยไม่เอาดิ
เรียกว่าเด่น
เอาออก
อยู่ด้วยเหรอวะ
อยู่เอาเรียนเดียวกัน
ได้ยินผมไหม
ไม่ได้ยิน
โอ้น้อยออกไอ้ปังชุบรอบเดียว
ไม่เอานี้ครั้งนี้เป็นเกมใหม่
มีอะไรใหม่ๆเยอะนะ
ไม่เอาอย่างนี้ดีกว่า A B C ดีกว่ามัน
เอา A B C
A B C
ก็ A B C D ถ้าออกเหมือนกันโดนคนนั้นโดน
A B C D
A อะไรไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนี่ทำนี่ไม่
โอ้
C
เอาเฮียผิดเพราะว่าเฮีย C แล้วเฮียพูดอย่างนี้
ไม่อย่าเพิ่งเดี๋ยวไม่รู้เรื่องกติกาไม่รู้โดนอะไรบ้างโดนที่ไม่เคยเล่นต้องบอกไม่แล้ว C คืออะไร C คือแบบนี้ถ้าเฮียพูดว่า C ต้องทำ C อันนี้คือ C แล้ว B อ่ะ B อย่างนี้แล้ว A อ่ะไม่
เฮ้ยหน้าเหมือนเนี่ยพี่คอมเลยอะ
หันหน้ามาหันหน้ามาโบ เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเดิม
แล้วฟ้าล่ำเมอภาพเธอคอยร้อนทุกคืน
เอาปากช่องหน่อย
พอหน้าอย่างนี้ไม่อยากปาก
เฮ้ยไม่ผมเหมือนตรงนี้พี่ที่เขาเราเป็นโปเตโต้เก่าชื่ออะไร
พี่ปี
เออหน้าเหมือนพี่ปีมากเลยอะ
ปี
ปีโปเตโต้อะ
ในใจมันช้ามาเธอบอกกัน
จ้างงานได้นะคะแต่ว่าเบี้ยวบ่อยเพราะทะเลาะกับแฟน
เฮ้ย
ต่อหน้าทำไง
ที่รักขาไปหยิบนี่มาให้หน่อยหลังกล้องอ่ะมันเปิดหลังกล้องอ่ะ
บุ๊ก
แล้วปลาคุยด้วยเนี่ยทำไมไม่คุย
ทุกครั้งที่เกียร์สวิตกันเราจะแบบ
หยุด
เขาเรียกว่าคนในครอบครัวหยอกล้อเข้าคอกันเขาเล่นกัน
ไม่เล่นกันบ่อยมากเล่นกัน
บ่อยมากบ่อยมากบ่อยมาก
ไม่
สี่
นี่ไงกูไง
ไม่พอแล้วดิทีละนิดทีละหน่อยดิไม่ใช่เอาแบบเต็มที่เลยอ่ะ
ส่งติดยา
เพื่อนในวงตอนนี้คือแบบไอ้บ้านมันสบายแล้วได้งานได้เงินไปแล้ว
ไม่เท่าไหร่เอาช่วงนี้ไม่เท่าไหร่ ทำไมชอบทำลายชื่อเสียงมาถามจริง
เอ้าก็เดี๋ยวดังเลย
เอ้าที่นี่ความในใจเลยเนี่ย
กลัวกันซีนกลัวดังกว่า
เฮ้ย
ใช่เป็นคนอย่างนั้นพี่ว่าหน้าตาน่ากลัวมากเลยอ่ะ
นี่ทำเองมั้งเนี่ยให้เป็นอย่างเงี้ย
ไปเอาบีมาดิ
ไม่เอา ไม่เอามันกลัวมันนอนอยู่มันนอนอยู่
ไม่ชอบบีบีเห็นบิวก็กลัวกลัว
ไปปิดรายการ
ไปค่ะทุกคนไปแล้วค่ะทุกคน happy วันเด็กนะคะขอให้เด็กทุกคนมีความสุขมากๆแล้วก็
ใช่ค่ะอย่าโตมาเลย
อย่าโตมาแล้วเป็นแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
ไปก่อนแล้วค่ะทุกคน bye.